สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศแม่บาทนี่
เอ๊ะมัน
ปาดมาเหนือเมฆกิลิครับพี่น้อง พงวินขี่พายุทะลุฟ้า ปาดพี่น้อง แขกหลอดจะเครียดดีแท้
คนเดียว
ปาด ขี่พายุตัดหญ้า ตกน้ำซะเนาะกูว่า โอ้หายากหายากพี่น้องคลิปนี้ โอ้ สุดยอดอีหลี มันขาดบ่ละนั่น ป้าตุ้ย คลิปนี้แต่คนสิเบิง <laughs> มันขาดบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
หญ้ามันขาดบ่เดี๋ยวนี้
ยังดิ
ขาดไหม
เอาขายมาขายไปมันต้องมีเลย
บอกขยันบอกกันโอ้ยตกน้ำ
ไม่
<laughs> ตกน้ำเด้
มันยังยังอยู่ดิ
อาตัดไปตัดไป
เบิ้งซื้อแม่เบิ้งซื้อหามเบ้า
โอ้ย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  <laughs> โอ้เราเห็นข่าวทามา
เราคือบอกไปพัดกับลงเลย
จัก
ไปท่านไปพัดเรื่อย ลูกกับเครื่อง
อยู่ซื่อๆอย่าว่าอยู่ซื่อ
นี่เด้สองคนนี่เด้
ตุ้ยอยู่
ว่า จะได้ยังน้ำบ่ จะเจ้าน้ำบ่
เราไม่ได้ยินหรอก โอ้ โอ้ได้คลิปดีขนาดเริ่มเลย
บ่รัดก็ได้สร้างคนเบิ่งว่ะ
เออ
บอกกันลงมาลงมา
บอบอ
ลงมา
ตามสบายเลย
ลงมาบอกกัน
บอบอบอเป็นหยังดอก
เอา
เอาคือเศร้าแล้ว
เสียงมันห่อนไหม
อ๋อ
เขาทำงานไม่ได้ห่อน พี่ไหนพี่ผมมาทานบ่มาทานบ่ ฮะ
หาทานสุดยอดอีหลี
บ่บ่ด่าเด้ครับบ่ด่า
เออ
ผมเกี่ยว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 อีกตัว
โอ้แมนแมน
เกี่ยวให้นี่ไป ใส่ได้ปะนี่
ฮะ
ใส่ได้ปะ
สุดยอดเลยครับ
คุณคุณย่างไปเอาอยู่รถซาเล้งอยู่หลังรถซาเล้ง
บ่มันสิมีเพลง
เจ้าบอกว่าหันค่อยสุดยอดไปยังขนาด
ตุ้ยไปเอาให้เรา ตุ้ยไปเอาให้เราเนี่ย
เกี่ยวไหม
เกี่ยวเคียวเกี่ยวเกี่ยวอยู่รถซาเล้ง
แต่ถ้ามือไม่สุด
อยู่หันมันมีเพลง
เจ้าบอกอะไรมือหลังไม่หรอกไปแล้ว
ฮะ โอ้
บอกหรอก
นี่หยังวะ
บอแล้วเนาะ
บอกแล้ว
มันมือบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
เนาะ
คือมัน
บ่มีแนวเฮ็ดเนาะนะ
บอกใส่คน
ฮะ
คือไป
หยังล่ะ
บ่มีแนวเฮ็ดบ่มือมัดมืออะ
เออ
เอ้ยคอยมาเห็นน้ำกันนู่นนู่นเดี๋ยวกองไม่กองนั่นลงใส่ขาคอย
โอ้โห
มาครับเห็นเราไปตัดเนี่ย
เออเออไปแม่
โอ้โหลูกพี่ได้นั่นหัวหน้าได้นั่น
หัวหน้าได้นั่นหัวหน้าได้นั่น
หัวหน้าได้นั่นหัวหน้าได้นั่น
ยู
ชิยุ
โอ้ยสิหวังดี
ชิยุพัชยุ
ซอย
โอ้ยหวังดี
ยุ
มันต้องอยู่คอยคอยไม่อยู่
ยูยูจะยู
อยู่นี่ก็
ไปแม่ไปไปอยู่ทั้งพุ่นแล้วเนี่ยเต็มไปอยู่ออกพุ่น
บอกไม่เขินมันซอยชิยูมันนะ
ค่อยสิยุนะ
ไปสิไปหาขาดไม่ให้บาทนะไปกวนนะ
เราสิยูเจ้า
โอ้เราเป็นคนฝาก
ไม่ต้องซุกคอยไม่ต้องซุกหรอก
เออยานเจ้าบ่หอดบ่ฟังเลี้ยวเราสิไปอยู่ซอ้ย
โอ เราเห็ดดีป่ะเราเราใส่อีนี่เนาะ
ว่าที่บางเศร้า
โอ้ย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 
อันเราทราบไหมวะ
ตก เออ
ที่ใดก็เล่าแต่ว่าตู้สภาได้วะ
เออ เราออกมาสั่นได้ฮะ นี่เข่าทาง
ออกไงอยู่นี่
ฮะ พูดฟ้าพี่น้อง
บ่ต้องเอากลับเด้อผูกไว้นี่ละ
เออเอาไปนี่ละ
แล้วก็สิยุอาจารย์บูดลงไป ตกปลา
พวกหาปลาเก่งแกซะบ้าง
อืม
รู้ไหมว่าเข้าปลาปล่อยด้วย
เออ
แม่งสัตว์
<laughs>
เจ้าบ่ต้องยานของมิตรลูกแขว
เออ
ตอนนี้มิตรลูกข่อย
แม่น
ไม่หยังเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ช่วยมันยังไงก่อนครับก็กินไม่ได้ว่าครับ
เฮ็ดหยังบัดนี้
ตัดหญ้าขอบสระ
ไอ้ปลาไม่ไม่กินครับ
ขี่เรือตัดหญ้า
เดี๋ยวนี้ปลาเกิดเป็น
ขี่พายุ
กะฮ้อนแต่
เบบี้
กะฮ้อนแต่สิเห็นนี่ละเด้อบาทนี่
ขี่พายุทะลุฟ้าเนาะ
แม่
แขกหลอดขี่พายุทะลุฟ้า
โอ้ยจะขี่มาอยู่ใส่บุ
คนแต่สิเบิงเด้อคลิปนี่
กะฮ้อนแต่เห็นนี่เด้อบาทนี่
แต่ว่าบ่เห็นตอนตัดหลาย
ตัดแล้วไป
ย่างย่างมันตัดบ่ขาด
ผมตัดอยู่บึงมือเดียวฟังขี่เนี่ยตัด
อืม
พักตัวไปตัดดีดี
บ่
แม่น ก็ได้ทีเดียวบึงมัดมัดบึงอ่ะ
เออ
มีเมียผู้ดีเว้ย
อืม
ฝัน
ฝันค่ะนะ เอาเศร้าแล้วตินี่
โอ้ เศร้าแล้ว โอ้ได้น้อยเดียวหาแดกดากมันนี่
อยากอายกล้องกล้องทายแล้วเลยเศร้า
เออ ปุ่น
มาหอมยาใส่กัน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ
เป็นแต่ฝนแห้งเลย
เออถ้าตกลงมานี่แห้งเถอะได้นี่
ห้องลืมๆไหมแต่ว่ามันบ่ยั้งแล้วมันเอาปานนี้ไหม
เออมันเอาคักเอาแน่
มานี่ล้มบุบเลยเด้นี่ เดี๋ยวจะไปบอกเอ็ดบอกเอ็ดดีมา
ฮะ
เวที
เออลงไปโหลด พุ่นมืดครับพี่น้องมืดฝนน่ะ ป๊าดพุ่นมาแล้ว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 
แต่ห้องลืมๆ
อืม ขี่พายุทะลุฟ้าแขกหลอดนะ อันนี้คือหลังบ้านนะครับหลัง หลังอ่า ยัง บ่ อู้ยปลูกผัก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับผม เวทีก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดนะครับ ใส่ทั้งหนาพร้อมติ พ่อหนาพอท่านใส่อยู่พี่น้อง ฮะ แมนแมนเขาซ้อมมาแรง เออเปิดเพลงอย่างนั้น ใจเย็นใจเย็น ป๊าดฝนกำลังมาพี่น้อง <coughs> ฝนมืดฝนครับ ของแท้แน่นอนครับ อยู่นี่ละคอยมันไม่ได้ไปไสดอก <coughs> ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆขึ้นรถขายองค์ <coughs> คืนเขาไป ทางเพจก็โอ้ใกล้ๆแล้วพี่น้อง อุ้ย มาแล้วมาแล้ว อะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวสุดสุดหอดฝุ่นเลยไหม พี่น้องครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวสักครู่จะแถลงข่าวนะครับ อู้เบิดฝนพี่น้องพุ่น แม่ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝนมาแล้ว